สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆมาขายของง่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้สินค้าก็ถือว่าเป็นสินค้าที่แปลกใหม่สำหรับช่องแม่หน่อยนะคะ ก็คือเครื่องเขียนนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากแม่หน่อยขายของอยู่ที่โรงเรียนประถมนะคะ นักเรียนก็จะใช้เครื่องเขียนกันนะคะสินค้าทั้งหมดที่แม่หน่อยซื้อมานี่ต้นทุนจะตกประมาณ3 บาทนะคะเพื่อนๆ บางอันก็2 บาทนะคะ ปากกาแบบนี้นี่จะถูกหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่ ได้มาในราคาแท่งละ2 บาทค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยจัดมาเยอะหน่อย แบบนี้นะคะแม่หน่อยก็จะเอามาหลากหลายแบบ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นแบบนี้นะคะ เพราะว่ากำไรดีค่ะ แบบนี้นี่ซื้อมา3 บาทแล้วก็มาขาย5 บาทค่ะ ดินสอก็เหมือนกันนะคะ ก็จะตกประมาณแท่งละ3 บาท แล้วก็มาขาย5 บาทได้กำไร2 บาทค่ะ ไม้บรรทัดแม่หน่อยว่าอยากได้แบบแข็งๆนะคะ แต่ว่าพอสั่งมาจะเป็นแบบอ่อนแบบนี้นะคะ เนี่ย แต่แบบอ่อนก็ดีนะคะ เพราะว่าไม่หักนะคะเพื่อนๆนี่ ไม่หักง่าย ไม้บรรทัดนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะหักง่าย แต่ว่าพอซื้ออันนี้ไปเนี่ยไม่ค่อยหัก พอไม่ค่อยหักก็ไม่ค่อยมาอุดหนุนแม่หน่อยเลยนะคะอ้าว ไม้บรรทัดก็จะออกยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าปากกาดินสอยังลบเนี่ยก็จะออกง่าย กบเหลาก็ออกยากนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าปากกาแดงปากกาน้ำเงินดินสอยังลบ จะออกง่ายนะคะ มีเด็กมาซื้อทุกวันเลย ถ้าเพื่อนๆที่ขายของอยู่โรงเรียนประถมนะคะแม่หน่อยแนะนำให้ซื้อไปเสริมที่ร้านค้าตัวเองด้วยนะคะ แม่หน่อยสั่งจากแอปตอตอนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปค้นหาเอานะคะ เพราะว่ามีทั้งร้านที่ขายถูกและก็ขายแพงค่ะ และก็มีหลากหลายยี่ห้อด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ